ก็คลิปนี้เรามา ดูหน้าจอ Xmax นะครับผม ก็อย่างแรกเราก็ต้องกดปุ่มนี้นะครับ ทีนึงก็จะมีแท็บเมนูขึ้นมา อันนี้ก็สำหรับแบบ อืม ใครมี หูฟังติดหมวกนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ เพราะผมไม่มี อันนี้จะเป็น Audio Trip นะครับ ต่างๆนะครับ สามารถ แสดงได้นะครับ ว่าเราจะเอาอะไรขึ้นนะครับ เป็นทริปหนึ่ง หรือว่าเป็นทริป F นะครับ ก็สามารถเอาขึ้นได้นะครับ แล้วก็จะเป็นหน้าจอแสดงผลนะครับ นี่ หน้าจอแสดงผลก็จะมีรอบเครื่อง อันนี้ก็จะเป็น Eco นะครับ นี่ ก็จะเป็นอัตราการสิ้นเปลืองนะครับ ถ้าเราไม่อยากได้แล้วก็ มาใหม่นะครับ แล้วก็ ที่เราแสดงอะไรไว้ อ๋อ หน้าจอแสดงผลนะครับ ความเร็ว ก็ อืม เหมือนจะประมาณประมาณว่าแบบ ความเร็วเฉลี่ยที่เราใช้นะครับ ต่ำสุดสูงสุดนะครับ แล้วก็จะเป็น เอ่อ มีแค่นี้แหละ เอาวัดรอบดีกว่า เสร็จแล้วเราก็จะมาดูที่การนำทางนะครับ มีการนำทาง ไปบ้าง แต่คือเราต้องทำผ่านแอปนะครับ เส้นทางใหม่ วันนี้ลองผมลองกดให้ดูคร่าวๆนะ นี่นะครับ สามารถกดแบบซูมเข้าซูมออกได้นะ นี่นี่ก็เอกชัยสิบหกนะครับ จริงๆมันต้องทำผ่านแอปนะ ก่อน การนำทาง ไปบ้าน เริ่มเส้นทางใหม่ คำนวณนะครับ นี่ สบายครับ บอกเลย สบายมาก แล้วก็ อะไรอีก การแจ้งเตือน ก็นี้มีการแจ้งเตือนปกตินะครับ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือ สภาพอากาศนะครับ คือมันเชื่อมต่อผ่านโทรศัพท์หมดเลย แล้วก็การตั้งค่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นการปิด traction control การเชื่อมต่ออันนี้เราไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ ข้อมูลการรีเซ็ตนะครับนี่ เวลาเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันนะครับ ก็เนี่ยอยู่ในบำรุงรักษานะครับ จะมีให้เราเลือก ก็เข้ามารีเซ็ตได้ที่นี่ แล้วก็จะมีนาฬิกานะครับ นาฬิกาก็ปรับออโต้ครับ ซิงก์กับโทรศัพท์ ความสว่างนะครับ หน้าจอ ที เอฟ ที นะครับ มีให้เลือก ผมตั้งค่ากลางไว้ครับ อันนี้จะเป็นหน่วยนะครับ ว่าเราอยากได้แบบไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลตัวรถครับ ปกติครับ หมดแล้วครับ มีแค่นี้แหละ ก็ลองไปเล่นกันดูครับ แต่ผมชอบเนี่ย ไอการนำทางเนี่ยสุดแล้ว